สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูแป๋วอีกนะคะ เด็กๆจ๋า เด็กๆหยิบหนังสือ ชุดการเรียนรู้ทักษะการเรียนรู้คณิตศาสตร์ขึ้นมาเลยค่ะลูก เล่มสีฟ้าคณิตศาสตร์ แล้วก็ลูกเปิดมาที่หน้า 12 เลยค่ะ เจอหรือยังหน้า 12 นั่น เราเรียนเรื่องการบวกมาแล้วหลายคลิปแล้วนะคะ คลิปนี้ก็เช่นเดียวกัน ให้นักเรียนหาผลบวกจากภาพเหมือนกันนะคะ นับภาพแล้วก็เอาตัวเลขมาใส่ในช่องสี่เหลี่ยม พร้อมกับนำจำนวนทั้งสองฝั่งมารวม แล้วก็มาใส่ช่องสี่เหลี่ยมด้านหลังนะคะ เริ่มต้นจากต้นไม้ ด้านหน้าเรานับพร้อมกันค่ะ 1 2 3 4 5 นับได้จำนวน 5 ลูกก็ใส่เลข 5 ลงไป จำนวนด้านหลังค่ะ นับพร้อมกันค่ะ 1 2 3 นับได้ 3 เราใส่จำนวน 3 ลงไป เรามาอ่านตัวเลขกันค่ะ 5 บวก 3 ได้เท่าไหร่ลูก เราเอาจำนวนภาพทั้งสองฝั่งนับรวมกันพร้อมกันลูก 1 2 3 4 5 6 7 8 ดังนั้น 5 บวก 3 จึงเท่ากับ 8 ที่เรานับเมื่อกี้ค่ะลูก เราก็เขียนเลข 8 ลงไป ข้อต่อไปค่ะลูก ภาพอะไรเนี่ย เก้าอี้ เก้าอี้ มานั่งเล็กๆนะคะ เรานับพร้อมกันค่ะ 1 2 นับได้ 2 เขียนเลข 2 ลงไป ต่อไปค่ะนับอีกลูก 1 2 3 4 5 6 นับได้ 6 น้องก็เขียนเลข 6 ลงไปในช่องสี่เหลี่ยม จากนั้นเราเอา2จำนวนมาบวกกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 นับได้ 8 นั่นหมายความว่า 2 บวก 6 มีค่าเท่ากับ 8 นั่นเองค่ะ ลูกก็ใส่เลข 8 อีกครั้งหนึ่ง ต่อไป รูปปลาค่ะ นับพร้อมกันลูก 1 2 3 4 5 นับได้ 5 หนูใส่ 5 ลงไปค่ะลูก นับปลาด้านหลังอีกลูก 1 2 3 4 5 5 เหมือนกันค่ะ เราก็ใส่ 5 อีกครั้งหนึ่ง เราเอา2จำนวนมารวมกันลูก 5 บวก 5 2จำนวนรวมกันนับพร้อมกันค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ดังนั้น 5 บวก 5 จึงเท่ากับ 10 มี 1 กับ 0 ค่ะ จำนวน 10 ต่อไปเรามาดูภาพต่อไปค่ะลูก นับนกด้วยกันค่ะ 1 2 3 4 5 6 นับได้เท่าไหร่คะลูก ใช่ลูก นับได้ 6 นะคะ เราก็เขียนเลข 6 ลงไป 1 2 3 หนูนับด้านหลังได้เท่าไหร่คะลูก ได้ 3 ลูกใส่จำนวน 3 ลงไป ทีนี้เรามาบวกจำนวนทั้งสองฝั่งนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เรานับได้ 9 นั่นหมายความว่า 6 บวก 3 จึงเท่ากับ 9 นะคะ เราก็ใส่เลข 9 ลงไป ข้อสุดท้ายเป็นกล่องค่ะลูก กล่องด้านหน้านับพร้อมกันค่ะ 1 2 นับได้ 2 เราก็เขียนเลข 2 ลงไป ต่อไปค่ะนับลูก 1 2 3 4 5 6 7 8 นับได้ 8 ค่ะ หนูก็เขียนเลข 8 ลงไป เราได้จำนวนสองฝั่ง เราเอาจำนวนทั้งสองมาทำไมคะ มาบวกกันค่ะลูก เรานับพร้อมกันค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นั่นหมายความว่าจำนวน 2 บวก 8 เรานับได้ 10 ก็แสดงว่าเท่ากับ 10 นะคะ 2 บวก 8 มีค่าเท่ากับ 10 ไม่ยากนะคะเด็กๆค่ะ เด็กๆฝึกนับแล้วก็ฝึกเอาจำนวนมาบวกกันนะคะ หลังจากเด็กๆเขียนเสร็จแล้ว ให้คุณพ่อคุณแม่ดูความเรียบร้อยและความถูกต้องนะคะ อย่าลืมระบายสีภาพต่างๆให้สวยงามนะคะ ให้สวยงามให้เรียบร้อย แล้วก็ถ่ายรูปส่งคุณครูด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะเด็กๆ